ถามว่าคนที่เคยซ่อมทำบอลลูนไปแล้วเส้นเลือดที่ทำไปแล้วตีบซ้ำได้ไหมตอบว่าได้ครับ เจอบ่อยด้วย ในคนที่กินยาไม่สม่ำเสมอ หรือโรคประจำตัวค่อนข้างเยอะ เช่นเป็นโรคไต โรคเบาหวานที่คุมไม่ดี หรือกินยาต้านเกล็ดเลือดไม่สม่ำเสมอ ในกลุ่มเหล่านี้หลาย ๆ ครั้งเนี่ยทำไปปี สอง ปี สาม ปี บางทีก็ตีบซ้ำกลับมาตรงจุดเดิม คือถ้าเกิดตีบจุดใหม่ก็ไม่ตรงไปตรงมาใช่ไหมเราก็ ทำบอลลูนแล้วก็ใส่ขดลวดจุดใหม่ แต่ถ้าเกิดตีบซ้ำจุดเดิมภายในขดลวดที่เราใส่ซึ่งเป็นไปได้เหมือนกัน ทำไงได้บ้าง อันนี้หนึ่งก็คือทำบอลลูนซ้ำเดี๋ยวนี้สมัยนี้เรามีบอลลูนที่ชุบยา เขาเรียก drug coated balloon เอาบอลลูนชุบยา ป้องกันการตีบซ้ำเอาไปบอลลูนขยายจุดที่ตีบตรงนั้นแหละซ้ำก็จะทำให้เส้นเลือดกลับมาไหล ไปที่หัวใจได้เหมือนเดิมใช่ไหมครับ อันที่สองก็คือส่งบายพาส นะครั้งแรกทำบอลลูนละบอลลูนกลับมาตีบซ้ำถ้าตีบซ้ำหลายจุด หรือว่าตีบซ้ำรุนแรงแก้ไม่ได้ หรือว่าแก้แล้วมีความเสี่ยงเราส่งบายพาส บายพาสก็คือเหมือนกันก็คือผ่าตัดเปิดหน้าอก แล้วก็ เอาเส้นเลือดเทียมทำทางทางเบี่ยง นะครับก็เรียกบายพาสใช่ไหมเอาเส้นเลือดส่วนอื่นมาต่อข้ามจุดตีบไปนั่นเองไม่ว่าจะเป็นที่ขาหรือที่ที่บริเวณหน้าอก ใช่ไหมครับ สุดท้ายก็คือถ้าเกิดรักษาด้วยทั้งสองวิธีไม่ได้จริงๆ เส้นเลือดสภาพเสื่อมสภาพค่อนข้างมาก สุดท้ายก็คือกินยา กินยาก็มีตั้งแต่กินยาบรรเทาอาการเจ็บหน้าอก ช่วยให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานได้ดีขึ้น อันที่สองก็คือช่วยให้การบีบตัวของหัวใจกลับมาดีขึ้น บางคนเส้นเลือด ตีบซ้ำใช่ไหมทำให้การบีบตัวของหัวใจแย่ลง พวกนี้การกินยาก็ช่วยได้ตั้งแต่ลดอาการเจ็บหน้าอกจนกระทั่งถึงทำให้หัวใจกลับมาบีบตัวดีขึ้นด้วยนั้นการรักษามีหลายแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าความเหมาะสมของคนไข้แต่ละคนลักษณะเส้นเลือดที่ตีบซ้ำนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาเส้นเลือดตีบซ้ำก็อย่าเพิ่ง lost follow up หรือว่าขาดนัดก็มาปรึกษาคุณหมอเขาก่อน คุณหมอเขาจะได้เลือกทางที่เหมาะสมที่ดีที่สุดให้กับเรานะครับ ชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ